สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ ซูซี่ สุษิรา แม่มะลิ หรือท้าวทองกีบม้าในพรหมลิขิต ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อสุษิรา แอนเจลิน่า แน่นหนา ชื่อเล่นซูซี่ โดยซูซี่เกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2530 บ้านเกิดของซูซี่ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยซูซี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ สำหรับคุณพ่อชื่อว่าคุณพ่อสหวัฒน์แน่นหนา ท่านเป็นถึงอดีตอธิบดีกรมศิลปากร สำหรับคุณแม่ชื่อว่าคุณแม่แพทริเซีย ซีสแมน แน่นหนา โดยคุณแม่เป็นชาวอังกฤษ และเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาผ้าไทย คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้านพี่น้องซูซี่มีพี่สาวชื่อว่าลาโมนา ซีสแมน โดยคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางซูซี่ตั้งแต่ซูซี่ยังเด็กๆค่ะ โดยคุณแม่ก็แยกไปมีครอบครัวใหม่ และซูซี่ก็ได้อยู่กับครอบครัวใหม่ของคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็เลี้ยงดูซูซี่แบบชาวตะวันตก และใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารภายในครอบครัว ประวัติการศึกษา ซูซี่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซูซี่มีส่วนสูง 166 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม และซูซี่ก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากค่ะ นอกจากนี้แล้วซูซี่ก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวทางด้านเสื้อผ้าแฟชั่น และชุดว่ายน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้ชื่อว่าซูซี่สวิมแวร์ ประวัติวงการบันเทิง ซูซี่ สุษิราเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เธออายุได้ 13 ปี โดยซูซี่ได้เริ่มจากงานถ่ายแบบและการถ่ายโฆษณาสินค้าต่างๆ ต่อมาซูซี่ก็มีผลงานละครเรื่องแรกเรื่องสื่อรักชักใยอลวน จากนั้นซูซี่ก็ได้รับบทนางเอกละครในเรื่องเพลิงสีรุ้ง และซูซี่ก็ยังได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง 6.66 ตายไม่ได้ตาย จากนั้นซูซี่ก็หายไปจากวงการบันเทิง เพราะว่ามุ่งกับการเรียนและทำธุรกิจครอบครัวที่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในปีพ.ศ. 2561 ซูซี่ก็ได้รับโอกาสได้เล่นละครดังเรื่องบุพเพสันนิวาส โดยรับบทเป็นแม่มะลิ ผลงานการแสดง ในปีพ.ศ. 2551 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องสื่อรักชักใยอลวน รับบทเป็นรัชนา หรือรัฐ ในปีพ.ศ. 2552 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องเพลิงสีรุ้ง รับบทเป็นจอมขวัญ หรือขวัญ ซูซี่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง 6.66 ตายไม่ได้ตาย รับบทเป็นดาว ในปีพ.ศ. 2554 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องเรือนหอรอเฮียน รับบทเป็นหม่อมเจ้ามาลาในอดีต หรือรัตติกาลในปัจจุบัน ในปีพ.ศ. 2555 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องมุกเหลี่ยมเพชร รับบทเป็นมุกดา ในปีพ.ศ. 2557 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องร้ายรักพยัคฆ์กังฟู รับบทเป็นเมลดา ในปีพ.ศ. 2560 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องเขี้ยวราชสีห์ รับบทเป็นไหมฟ้า ในปีพ.ศ. 2561 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องบุพเพสันนิวาส รับบทเป็นท้าวทองกีบม้า หรือแม่มะลิ หรือมารีกีมา หรือดองกีมา ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องเนตรนาคิน รับบทเป็นอินทิรา มหาเวท หรือออนชุมา มหาเวท รับบทเป็นฝาแฝด ในปีพ.ศ. 2513 ซูซี่ได้เล่นซีรีส์เรื่อง Club Friday The Series 12 รักซ่อนเร้น ในตอนรักไซด์ไลน์ รับบทเป็นนัท ซูซี่ได้เล่นซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุมคูณสองในตอนดวงกินเมีย รับบทเป็นก้อย ในปีพ.ศ. 2565 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องเจ้าหญิงหลงยุค รับบทเป็นรัตวดี หรือพอลล่า ในปีพ.ศ. 2566 ซูซี่ได้เล่นละครเรื่องพรหมลิขิต รับบทเป็นท้าวทองกีบม้า หรือแม่มะลิ หรือมารีกีมา หรือดองกีมา ซูซี่ได้เล่นซิทคอมเรื่องอมเพียงอาจารย์คง ในตอนบุพเพหรือเวรกรรม รับบทเป็นมารี